สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนำของนายประจักษ์ ประสงค์สุข เกษตรจังหวัดสระแก้ว นำเจ้าหน้าที่ ออกหน่วยในกิจกรรมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ให้ความรู้ด้านการเกษตรและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกเกษตรกร บุคคลทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาอาชีพไร่นาสวนผสม จัดเวทีติดตามสถานการณ์ผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้ว และหาแนวทางในการจัดการผลผลิตมะม่วงช่วงผลผลิตออกสู่ตลาด รับการติดตามนิเทศงาน ตามระบบส่งเสริมการเกษตรจากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สาม จังหวัดระยอง พร้อมทั้งลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนบ้านเจ็ดหลังพาเพลิน ในประเด็นเกี่ยวกับการสร้างผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่ การผลิต การแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ และการเลี้ยงเป็ดไข่ ต้อนรับคณะกรรมการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดี มีแนวโน้มการพัฒนาที่ยั่งยืนสามารถเป็นตัวอย่าง หรือต้นแบบสำหรับวิสาหกิจชุมชนอื่นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมการเปิดงานตลาดเกษตรกรอำเภอวัฒนานคร ซึ่งตลาดเกษตรกรเป็นสถานที่ขายสินค้าเกษตรและสินค้าแปรรูปทางการเกษตร ที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรได้นำผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานมาจำหน่ายเอง จัดอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องและเกษตรกรรุ่นใหม่ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการตลาดในยุคดิจิทัล การสร้างออนไลน์คอนเทนต์ และแพลตฟอร์มการตลาดออนไลน์ การจัดทำแผนธุรกิจ พร้อมทั้งประเมินคุณสมบัติ Young Smart Farmer หลังการอบรม เป็นวิทยากรในโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่หนึ่ง ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ พร้อมทั้งติดตามการดำเนินงานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร ร่วมต้อนรับและให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายกและให้ข้อมูลแก่สื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว สวนกอนุกูลเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์มะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้ว
ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่สอง กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยจัดศึกษาดูงานการผลิตไผ่แบบครบวงจร การเพาะเลี้ยงแหนแดง และแมลง บี เอส เอฟ ณ สวนไผ่โปยแจ่ม หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว สอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการควบคุมประชากรแมลงวันผลไม้ ในพื้นที่วางกับดัก เพื่อประเมินสถานการณ์แมลงวันผลไม้ พร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการควบคุมประชากรแมลงวันผลไม้ ภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง ในพื้นที่หมู่ หก เจ็ด และ สิบเจ็ด ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว สาม ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะ ในพื้นที่ตำบลสระขวัญและท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว สี่ ร่วมออกบูธให้ความรู้แก่ประชาชน เรื่องการใช้สารชีวภัณฑ์และแหนแดง ภายใต้โครงการกระทรวงศึกษาเพื่อประชาชน จัดโดยกศน.อำเภอเมืองสระแก้ว โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในงาน ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านหนองเตียน ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว ห้า ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตมะม่วงหิมพานต์ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนาตอหมู่ที่ สิบหก ตำบลโคกปี่ฆ้อง และบ้านกิโลสาม หมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว หก ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว นำโดยนายประจักษ์ประสงค์สุขเกษตรจังหวัดสระแก้ว ออกบูธให้ความรู้แก่ประชาชน เรื่องการใช้สารชีวภัณฑ์และแหนแดง ในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน หรือจังหวัดเคลื่อนที่ พร้อมทั้งนำเกษตรกรอำเภอเมืองสระแก้ว ร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ณ วัดแสงจันทร์ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว เจ็ด ลงพื้นที่ตรวจติดตามแปลงเบื้องต้น เพื่อให้คำแนะนำเกษตรกรผู้ผลิตผักไฮโดรโปนิก ในการปฏิบัติดูแลแปลง ตามข้อกำหนดเพื่อเตรียมความพร้อมการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ณ แปลงเกษตรกรหมู่ที่ สี่ ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว แปด ร่วมต้อนรับคณะติดตามงานจากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สาม จังหวัดระยอง ในการติดตามงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร พร้อมทั้งนำเยี่ยมชมและติดตามงาน การผลิตและแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเจ็ดหลังพาเพลิน หมู่ สิบสาม ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองสระแก้ว
ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ของสำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ ดังนี้ เข้าร่วมประชุมเตรียมการ เพื่อสนับสนุนคณะกรรมการลุ่มน้ำโตเลสาบ ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสอง เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำพื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงขาดแคลนน้ำฤดูแล้ง ปี หกห้าทับหกหก ในพื้นที่อำเภออรัญประเทศ Young Smart Farmer อำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer ระยะที่สอง ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว และสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ภาคตะวันออก เวทีที่สอง เติมไฟการเรียนรู้ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมอบรม คลินิกไอที ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ผ่านระบบสื่อสารออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานเกษตรอำเภออรัญประเทศ เข้าเยี่ยมเยียน ติดตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และร่วมมอบปัจจัยการผลิตและแปรรูป ภายใต้โครงการสร้างความเข้มแข็ง กลุ่มการผลิตด้านการเกษตร ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุงหนึ่ง ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ ร่วมจัดกิจกรรม การประกวดผลงานเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพไร่นาสวนผสมระดับเขต ปี สองห้าหกหก ณ แปลงนางลุงละวันเบ้าคำ เลขที่ เจ็ด หมู่ แปด ตำบลของทับจันทร์ อำเภออรัญประเทศ ร่วมเป็นวิทยากรในการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกรอง ตามโครงการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาติ พื้นที่ชายแดน ประจำปี สองห้าหกหก ณ โรงเรียนบ้านดีกิม ตำบลของทับจันทร์ อำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานเทศกาลประจำปี วันแคนตาลูปและของดีเมืองอรัญ หกหก ในวันที่ หกถึงสิบห้า เมษายน สองห้าหกหก ครั้งที่ สามสิบสี่ ณ ห้องประชุมอำเภออรัญประเทศ เข้าร่วมประชุมวางแผนการดำเนินโครงการ ปกป้องและเชิดชูพระมหากษัตริย์ และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสระแก้ว หรือจังหวัดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก ณ วัดเมืองไผ่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลและรายงานผลการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรในพื้นที่คทช.ด้านพืช ณ บ้านหนองยาป้อง หมู่สี่ ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญประเทศ
สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคมของสำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาภายใต้การนำของนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยา นางสาวเนตรภาเกิดเพ็งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการและนายนันทพัฒน์แดงบุญนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานหลังจากการฝึกอบรม Young Smart Farmer ภายใต้กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านนางสาวมนัสนันท์บุญกอดหมู่ที่หก ตำบลโคคาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยา พร้อมด้วยนายกนกพลบุญยฤทธิ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เพื่อดำเนินการเตรียมความพร้อมในการติดตั้งโรงเรือนเมลอนภายใต้กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการผลิตเมลอนปลอดภัยในโรงเรือนอัจฉริยะตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและขับเคลื่อนสินค้าเกษตรคุณภาพในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่สมุนไพรตำบลทับราชเพื่อนำดำเนินการส่งเสริมกลุ่มในการปลูกพืชทางเลือกที่เหมาะสมกับพื้นที่และเป็นการพัฒนาคุณภาพสินค้าและการบริหารจัดการกลุ่มให้แก่เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่สมุนไพรตำบลทับราชหน้าที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่สมุนไพรตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่หมู่สิบหกตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสระแก้วประจำอำเภอตาพระยาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสระแก้วประจำอำเภอตาพระยาโดยมีนายธีรพงษ์พงษ์พุทธปลัดอาวุโสอำเภอตาพระยาเป็นประธานในการประชุมณหอประชุมอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยามอบหมายให้นายนันทพัฒน์แดงบุญนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเข้าร่วมการดำเนินงานกิจกรรมเอามือสามัคคีศูนย์เรียนรู้ครอบครัวต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของนายสมนึกล้วนดีในพื้นที่หมู่สิบหกตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยามอบหมายให้นางสาวเนตรภาเกิดเพ็งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการและนายกนกพลบุญยฤทธิ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรเทคโนโลยีด้านการเกษตรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม ณ สำนักงานเกษตรอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนางอรทัยสมใสเกษตรอำเภอตาพระยาเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนดำเนินงานโครงการส่งเสริมพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อมในศาสนสถานระดับอำเภอครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และอบรมชี้แจงโครงการและหลักเกณฑ์ในการประเมินการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัดจังหวัดสระแก้ว ณ วัดสองพี่น้อง ตำบลโคคาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว
ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร จัดตลาดเกษตรกรเพื่อเพิ่มช่องทางให้เกษตรกรได้มีแหล่งจำหน่ายสินค้าเกษตร เปิดโอกาสให้นำผลผลิตด้านการเกษตรที่มีคุณภาพและมาตรฐานมาจำหน่ายแก่ผู้บริโภคโดยตรง ณ บริเวณหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร เกษตรอำเภอวัฒนานครร่วมกิจกรรมงานวันอาสาสาธารณสุขแห่งชาติ ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินงานของเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกผักไฮโดรโปนิก ณ บ้านโป่งคอม ตำบลผักขะ เตรียมความพร้อมในการติดตั้งโรงเรือนผลิตเมลอนปลอดภัย ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและขับเคลื่อนสินค้าเกษตรคุณภาพ ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนการดำเนินการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวัฒนานคร ณ บ้านซับนกแก้ว ตำบลหนองน้ำใส ลงพื้นที่ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน หรือจปท.ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันอพปลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดหนองคุ้ม ตำบลวัฒนานคร
วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองตะเคียนชัย เพื่อติดตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพสยามบรมราชกุมารี และเยี่ยมเยียนเกษตรกรต้นแบบ ที่เข้าร่วมกิจกรรมขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ระดับครัวเรือนของหมู่บ้าน ณ หมู่ ห้า ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติดูแลการจัดการแปลงโกโก้ พร้อมแนะนำการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและการบริหารจัดการกลุ่ม ณ หมู่ เก้า ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น มอบหมายให้นางสาวดวงนภา คำมูล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ประชุมจัดทำแผนความต้องการปัจจัยการผลิต โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ระดับครัวเรือนของหมู่บ้าน ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองตะเคียนชัย หมู่ ห้า ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางพัชรีพร ชัยสาร เกษตรอำเภอวังน้ำเย็น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วง เพื่อวางแผนและเตรียมความพร้อมการจัดงานของดีวังน้ำเย็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะจัดในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด นำโดย นายวสันต์ พรหมแพง เกษตรอำเภอคลองหาด วันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด และครู ผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา และจัดทำแปลงหน่อไม้ฝรั่งในโรงเรือน เพื่อเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการบินไทย หมู่ที่ เก้า ตำบลไทรเดี่ยว อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและเอกชน เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือ การจัดงานคลองหาดเกษตรแฟร์ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเพชรโพธิ์ทอง ที่ว่าการอำเภอคลองหาด และผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปสมุนไพรทับทิมสยาม ศูนย์ห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ร่วมประชุมการดำเนินงาน และให้คำแนะนำในการเตรียมพร้อมเพื่อเข้าร่วมการประกวดศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตลอดจนให้คำแนะนำในการจัดการโรคและศัตรูพืชในชมพู่ด้วยการใช้ชีวภัณฑ์ น้ำส้มควันไม้ และการจัดการแมลงวันผลไม้แบบผสมผสานณศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว วันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกษตรอำเภอคลองหาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคลองหาด ร่วมกับเจ้าหน้าที่นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลซับมะกรูด และผู้นำหมู่บ้านร่วมสำรวจความเสียหายด้านพืชผลทางการเกษตรจากเหตุสาธารณภัย เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่บ้านใหม่คลองยาง บ้านตากฟ้า ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป
สรุปข่าวเด่นผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม ของสำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปรเมศวร์ วีระโสภณ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ พร้อมด้วยนายกิตติพงษ์ ฤทธิ์มาก นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ และเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ดำเนินโครงการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการรักษาพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมย่อยสำรวจประเมินประชากรแมลงวันผลไม้ โดยการกำหนดจุดวางกับดักแมลงวันผลไม้ในพื้นที่แปลงใหญ่มะม่วงบ้านคลองมิตรสัมพันธ์ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปรเมศวร์ วีระโสภณ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว โดยนางฤทัยวรรณ เลาเลิศ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และแปลงใหญ่ เข้าร่วมเป็นเกียรติต้อนรับและเป็นขวัญกำลังใจในการประกวดผลงานเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพพืชไร่ระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายสมบูรณ์ดวงแสนโย เกษตรกรดีเด่นสาขาทำไร่ การปลูกมันสำปะหลัง โดยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทดแทนการใช้แรงงานคน และการลดต้นทุนการผลิต ณ หมู่ที่ เจ็ด บ้านซับมะนาว ตำบลหนองหว้า อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว
ผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโคกสูง พร้อมทั้งจัดกิจกรรมกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร และสาธิตการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา ณ โรงเรียนบ้านโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินกิจกรรมของเกษตรกรในพื้นที่คทช หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ติดตามผลการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสุขสำราญ ณ บ้านสุขสำราญ หมู่ที่ หก ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง พร้อมด้วยกลุ่มอารักขาพืช และกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว ติดตามฟื้นฟูต้นไม้ทรงปลูก ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ อุทยานประวัติศาสตร์สะโดกก๊อกธม โดยพบว่ามีการเข้าทำลายของเพลี้ยหอยและเพลี้ยแป้ง รวมถึงปัญหาของระบบรากเนื่องจากปลูกในพื้นที่แคบ ได้มีการวางแผนการฟื้นฟูต้นไม้ทรงปลูก ด้วยการย้ายไปปลูกในสถานที่ที่กำหนดไว้ และป้องกันโรคแมลงด้วยสารชีวภัณฑ์ สำนักงานเกษตรอำเภอโคกสูง ร่วมงานมหกรรมรณรงค์ ตรวจพยาธิใบไม้ตับ ประกวดส้มตำปลอดภัยห่างไกลพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี และกิจกรรมวันอสมแห่งชาติ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว
สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ พร้อมด้วยเกษตรกรรุ่นใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรมอบรมหลักสูตร พัฒนาการเกษตรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer ระยะที่สอง ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองสระแก้ว และสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายสุรศักดิ์แก้วมโนโชติ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จัดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง กิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายการผลิต และการตลาดผู้ปลูกมันสำปะหลัง ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านวังไผ่ หมู่เก้า ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นางสาวสุวิมลด้วงเงิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม จัดโดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สาม จังหวัดระยอง ณ ห้องประชุมระยอง สี่ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นระยอง เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ มอบหมายให้นายณัฐวุฒิ ศิลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ ลงพื้นที่ตรวจภัยธรรมชาติ อัคคีภัย เพื่อประเมินความเสียหายในแปลงลำไยของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ณ หมู่ห้า บ้านคลองร่วม ตำบลวังสมบูรณ์ เกษตรจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ ให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก และคณะสื่อมวลชน ลงพื้นที่ถ่ายทำสื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว สวนกอนุกูล สวนมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้ว เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้ว จี ไอ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ณ สวนกอนุกูล หมู่หนึ่ง ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์